อัปเดตอาการของเนื้อตุ๋นก่อนนะฮะผมได้ทำการโทรหาสัตวแพทย์แล้วนะครับแต่พอดีเขาหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาวันจันทร์นะฮะก็เป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาดูน้องให้นะครับตอนนี้แผลของเนื้อตุ๋นลามไปทั่วแล้วนะครับตรงสันหลังก็เริ่มมีแล้วนะครับตรงคอก็มาเยอะแล้วนะฮะตรงลำตัวก็เริ่มมีอาการแล้วเหมือนกันนะครับเหมือนว่าจะลามไปถึงขาหลังด้วยนะฮะส่วนบั้นท้ายก็เริ่มมีมาให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับถึงโคนหางก็เริ่มมีอาการแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้ลามไปทั่วทั้งตัวแล้วนะฮะแล้วก็สังเกตว่าเนื้อตุ๋นจะผอมลงหน่อยนึงนะฮะปกตินิสัยเขาจะดื้อนะครับตัวนี้ชอบเล่นชอบซนกระโดดไปทั่วนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขาไม่ค่อยรื่นเริงเท่าไหร่นะครับหรืออาจเป็นเพราะเสาที่ผมตั้งไว้ให้เขาหรือเปล่าเขาชอบมาถูเล่นนะจนเป็นแผลอย่างนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับหลายคอมเมนต์มาบอกเยอะมากเลยนะครับว่าเป็นหลายอาการเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพยาธิผิวหนังนะครับบางคนก็บอกเป็นโรคลัมปีสกินนะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆโรคเลยนะครับนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะเมื่อวานผมได้ปล่อยเขาอยู่ในคอกนะครับไม่ได้เอาออกมาเนาะและดูเขาทั้งคู่ซึมๆนะครับวันนี้ก็เลยเอาออกมาตากแดดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาว่าตากแดดไว้ทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะครับเผื่อแดดจะฆ่าเชื้อโรคผิวหนังได้นะฮะก็ขอบคุณทุกคำห่วงใยที่ให้กับเนื้อตุ๋นและเนื้อเปื่อยนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ทำไงก็ปล่อยทิ้งไว้งี้ก่อนนะครับรอหมออย่างเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าหมอเขาจะรักษาเนื้อตุ๋นกันยังไงนะครับเพื่ออาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนหัดเลี้ยงวัวใหม่ๆอย่างผมนะฮะ